สเพนยา ซีวีวีซีดบา ไปตายซะ เอาทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันครับไปตายซะนี่ไม่ใช่ที่ของแก สำหรับวันนี้นะ ก็ผมจะทำการ รีวิวไอตัวละครที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดมานะ ก็จะเป็นยังไงบ้างนั้น มาทุกคนมา นี่นะตัวเลขหุ่นยนต์ ซึ่งตัวนี้เป็น มันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแค่แบบหุ่นโชว์หุ่นโชว์ อันนี้ก็เป็นแค่หุ่นโชว์นะไม่มีประโยชน์เฮ้ยทุกคน <laughs> ตกใจนึกว่าอะไรนึกว่ามันสามารถรวมร่าง อันนี้นะก็เป็นแบบหุ่นยนต์จริงๆนะ ทุกคนขอโทษนะถ้ามีเสียงตะกุกตะกักตะละกัก ไปซะ นี่นะก็เป็นมนุษย์หุ่นยนต์นะ โหลดจากทรัพยากรนะนิดนะ นี่อันนี้มันก็เป็นแค่บล็อกนะ ไม่รู้นะเขาจะทำเป็นบล็อกทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบสิ่งมีชีวิตอันนี้คือแมงมุมพิษที่ผมเคยรีวิวไปนะ <coughs> ใครจำได้บ้าง นี่นะแมงมุมพิษ ค่ะคือแมงมุมพิษ ว่าเท่ว่ะ อันนี้คือบักปลาฉลามนะ อันนี้คือปลาฉลามร่างเล็กนะที่จริงมันมีอีกอันนึงนะแต่อีกอันนึงเป็นอาวุธไง แต่ความสามารถก็แบบเป็นแค่ดาบธรรมดานะ อันนี้คือโคตรเท่อะดู มีลายแขน เท่จริงๆ ไปตาย อย่ามาเกะกะขวางทางอ่ะ โอเคมาทุกคนมาดูกัน อันนี้ อันนี้แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ อันนี้คลิปนี้อาจสั้นนะไม่ได้ยาวอะไรมาก เพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เคลียร์ออกก่อน นี่ตัวนี้ก็เท่เลย เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิโอ้ยฉลามนี่ก็เดินไปเดินมา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเซอยู่นิ่งๆเป็นไหม อยู่นิ่งๆมันไม่อยู่นิ่งๆอะผมจะดูรายละเอียดโอ้โหดูมันหมุนเป็นสปินเลย หยุด ก็จะเห็นเป็นผู้หญิงมีขาแมงมุมนะ นี่ไง นี่ไงเห็นไหมมีขากับแบบเป็นคนปกตินะเธอก็เป็นคนที่ใส่ชุดหุ่นยนต์อะ อันนี้คืออะไรอะ เป็นอีกร่างหนึ่งเหรอ ใช่อีกร่างหนึ่งหน้าตาไม่เหมือนกันเลย จะเป็นร่างสองก็ว่าได้นะ อันนี้นะเราเคยเจอไปแล้วนะ ใครจำได้บ้างโอ๊ยบังตาจริงๆเลยอุ๊ยโทษที นี่นะ ดูเหมือนมีสองร่างอะ มัน เหมือนกันไม่ใช่หรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างกันเลย เนี่ยชื่อก็เหมือนกันอีกสงสัยเขาเผลอทำซ้ำอะ โหนี่คือดินแดนของสัตว์ประหลาดเลยนะเนี่ย เฮ้ย มันคือ เหมือนจะเป็นตัวปลาหมึกนะ แล้วก็ติดปืนด้วยเท่ว่ะ ไหนดูดิบินได้ไหม บินดิ บินดิทำไมไม่บินอะ เฮ้ยแต่ดูมันเหมือนมีความสามารถในการลอยนะ เห็นไหม ไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บก็บ้าแหละ นี่ทุกคนเฮ้ยตัวอะไรวะ ตรงไหนเป็นหัว มองไม่ออกอะตรงนี้น่าจะเป็นหัว ใช่ไหมเหมือนจะเป็นตัวเข่าควายนะแล้วก็มีหางแหลมๆมีแค่ขาเดียว ตายซะ ดูเวลาเดินดิ นี่ไงหัวมัน เฮ้ยแต่เขาทำรายละเอียดดีมาก แล้วฉันทำอะไรนะ มานี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะอัญเชิญสัตว์มา อัญเชิญอะไรมาดีนะ นี่คือมังกรลาวา ผมกลัวทุกคนผมไม่ได้กลัวมังกรลาวานะแต่ผมกลัวไอ้พวกนี้มันจะมาฆ่าผมเมื่อผมเปลี่ยนโหมด เพราะผมไปตีมันมาก่อนไง ทุกคน นี่คือมังกรลาวา เห็นไหม ข้าคือหัวหน้าของพวกเจ้านะ ย่าทำไมมัน โหดูเลือดมันดิ เลือดตั้ง 4,000 นะโคตรเยอะ ไปบินไปไปบิน ไปบิน นี่คือเกาะสัตว์ประหลาดนะ นี่ เกาะสัตว์ประหลาดมีแต่สัตว์ประหลาด มีเสือดาวอยู่ตัวเดียว เสือดาวบอกว่า ทำไมต้องให้ฉันมาอยู่กับไอ้ตัวพวกนี้ด้วย ใครก็ได้ช่วยปล่อยฉันไปที ฉันไม่อยากอยู่ต่อไปแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อน นี่คือครูคน ใครอยากเห็นตัวละครที่ผมสร้างบ้าง อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะเพื่อนมันสร้าง มันสร้างเป็นตัวอะไรไม่รู้ มันบอกว่ามันจะ เดี๋ยวโคตรคนใจกล้า ชื่อผมไม่ได้ตั้งชื่อมันแบบนี้ นี่แล้วก็นี้ แล้วก็ มาทุกคน ที่มันเซ็นเซอร์เพราะว่าอะไรไหม มันแปลว่าควายธนูแต่มันเซ็นเซอร์ทำแปะอะไร นี่คือ Predator นะ Predator แบบ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะ อันนี้ผมสร้างเองนะ ไม่สวยอะทุกคนคิดไหม อันนี้นะเป็น Predator แบบมีปืนติดอาวุธครบชุดเกราะ ตัวนี้ผมไม่อยากจะให้ทุกคนดู มันคือแบบเอเลี่ยนอะ Xenomorph อะที่สู้กับ ไอ้ Predator นะหน้าตาค่อนข้างน่าเกลียด คือผมสร้างไม่ค่อย เก่งขนาดนั้นอันนี้คือ ผมสร้างเล่นนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ เอานี่เป็นบล็อกนี่ว่ะ เอามาผิดอัน อันนี้ดิ นี่นะ อันนี้คือควายธนูนะ ควายธนู แล้วก็เจ้าสลามนะ เอ้าสลาม ทำไมมันมีแต่ตัวเป็นบล็อกวะ เฮ้ ช่างเถอะ มาอันนี้ผมจะให้เกาะนี้เป็นเกาะสัตว์ประหลาดนะ มองไปที่ไหนก็เจอแต่สัตว์ประหลาด ไม่ว่าจะมองตรงไหนก็มีแต่สัตว์ประหลาด นี่คือเพลงที่ผมแต่งได้อุบาทนะ มา ทุกคนต้องจะเห็นแต่ สัตว์ประหลาด ให้พวกเราในที่สุดเราก็มาถึงโลกเลยเอ้ยทุกคน โห ไม่ใช่แค่เราที่อยู่นี่เฮ้ยเพื่อนที่นี่มันเกาะสัตว์ประหลาด มีเพื่อนเต็มเลยเฮ้ยเพื่อนสวัสดี เฮ้ยถอยไปซะ ตรงนี้เป็นเกาะสัตว์ประหลาดแล้วทุกคน แล้วก็เอาโกเลมลาวามา เอา นี่มาด้วยอะไรอีกดี แค่นี้พอแล้วมั้ง นี่นะโกเลมลาวา โอ้ยโทษทีหมีขั้วโลก แล้วก็มีไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว กลายเป็นเกาะสัตว์ประหลาดแล้วดู มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่เต็มเกาะไปหมดเลยทุกคนนะโอ้โหสุดยอดมันยอดมากเลยนะครับพี่น้อง โอเคนะก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวนะอะไรมาก อ้าว อ้าว เนี่ย ใครอยากเห็นฉันบินบ้าง เฮ้ย ฉันบินได้ฮ่าฮ่าฉันมีปีก อันนี้ผมกดปุ่มกระโดดค้างไว้นะมันก็เลยบินได้ โอ้โห จ้า ข้าคือเทพเจ้าของพวกเจ้าเอง ข้าเป็นคนสร้างพวกเจ้ามา วิ เย้ไปเลย ยาฮู อันนี้คือบินของแท้ ไปเลย ขอให้มีความสุขนะ กับที่แห่งใหม่แห่งนี้ สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ